ນີ້ເດ້ນີ້. ຖ່າຍ ຖ່າຍ
ໄດ້ແລ້ວ
ໄປພີ່ນ້ອງ.
ໂຕນີ້ນະ ເອົາໄປໂຕເนาะ.
ໄຄດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ຄ້າ ລູກຈ້າງມັນ ແມ່ ເຈົ້ານາຍ ເຈົ້ານາຍເປັນແມ່ຄ້າ. ໂອ້ຍ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກຢູ່. ແຊບຢູ່ແລ້ວ ແຊບແທ້ແນ່ນอนພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ທຳເອງເຮັດເອງ ບໍ່ຕ້ອງຊື້ໄຂ່.
ບໍ່ຕ້ອງຊື້ໄຂ່.
ມາຊື້ຫຍັງກ່ອນ?
ເຮົາຜັກເອົາໄປເຖາະເນາະ.
ຖ່າຍເລີຍ ແກງປາ
ໃສ່
ຢູ່ນອກພຸ້ນ ຖ່າຍເພງຢູ່ນອກພຸ້ນ.
ໄປ
ຕົວມີຖ່າຍແລ້ວ
ຂອງມີຢູ່ໃສ?
ຖ່າຍເພງນີ້ແລ້ວກໍຍໍໄປ
ຖ່າຍຢູ່ນອກກໍໄດ້.
ເອີ
ຜັດໝີ່ໄດ້ ຜັດໝີ່
ປາ ຍາຍກັບນ້ອງຊາຍເນາະ.
ເອົາເບິດຄົນເລີຍ.
ພັກທ່ຽງພີ່ນ້ອງ ພັກທ່ຽງກິນເຂົ້າ.
ມາພີ່ ມາພີ່ ມຶງມາ
ໃຊ້ເຈ້ເພັງ ແກງປານະ.
ແກງປານິນ.
ເຈົ້ານະແກງ ກິນໄດ້ຢູ່ ໄດ້ ແຊບແທ້ແນ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາ ມາແມ່ນ້ອຍ.
ເອື້ອຍເພັງເປັນຄົນແກງປາ.
ແຊບເລີຍ.
ອີສ່ຽວ ອີສ່ຽວຢິວເປັນຄົນນັ້ນຕຳ. ໂອ້ ແມ່ເຖົ້າກໍຍັງແຈກຢາຍຜັກນຳເຂົາເຈົ້າອີກ. ເອີ ທາງນີ້ກຸ່ມຜູ້ຊາຍເນາະ ທາງນີ້ເນາະ. ແຮມ ເຮີງໄດ້ຊິໄປຂໍເມຍ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ໃສ່ ມັກຂອງແຊບອີ່ຫຼີເນາະນີ້.
ໄວ້ ມາກິນເຂົ້າ
ກິນເລີຍ ກິນເລີຍ.
ອັນນີ້ກໍດຳນາໄວ້ບໍ່
ໃຜ? ນ້ອງໄມ້ນະ ນ້ອງໄມ້ ດຳໄວຢູ່ດອກນ້ອງໄມ້ນະ. ຄ້າງ ຄ້າງ ນ້ອງໄມ້ຄ້າງນະ.
เอาพี่นางเอาใส่เหมือนยันบ่เทิงนั่นเด้เอาไป ยันบ่เทิงเอาไปวางแม่
จ้าเอาให้ยาไป
บ่ สูดตัวน่ะไป ประตูเอากันเถอะ
เตียงนอนนี่เตียงนอนของไก่เองนะพี่น้องเอ้ย
เอาเหี้ยอะไรแกงปลา
มันซื้อเนาะ
ผู้นั่น
เสี่ยวซื้อแต่เฮามานอน
ผู้นั่น
เอาไว้ให้ลูกน้อง
ยื้อเอาบ่แม่นคงบ่แม่นว่าสิอันละอาย
เอาไว้แล้ว เอาไว้ใส่ก้างไว้ให้ลูกเขา
เออลูกเฮาน้ำหนึ่งได้จ้ะไว้ลูกมึงบ่ว่าน้ำหนึ่งไปกินข้าวไป
ยิ้วเอ้ยเพิ่นว่าว่าบ่เมื่อสินอนหันมื้อแลงก็ดี
ไป
มันสินอนในหันเพิ่นว่าบ่เมื่อมื้อแลงก็ดี
ไปไปเถอะ
ลูกอันบอกปากบ่เป็นนั่นเด้ของอีเพ่งนั่นนั่นปากบ่ได้เป็น 4-5 ปีแล้วเพิ่นสินอนในหันมื้อแลงก็ดี
เออ <laughs>
กินน้ำตู้กิน
กินแล้วแล้ว
กินแม่เฮ้ยไม่ใช่
เขาถ่ายคลิปก่อน เขามาแต่เทือนหมดแล้วเขามาถ่ายคลิป
เมีย
โอ้
เอาเพลงมาหาจ้างเขาหน่อย <laughs>
เอ๊ะอะไรอีเพ่งไม่เพราะไม่แสเห็ดมันเลยนะ
หดบ่น่ะ
จักซัวออกมาเห็นยังให้มันนอนอยู่ตารางเฮือน
เป็นโทษบักอะไรแหละ
เดี๋ยวออกมาบาด
อืม เออมันเคยคบมันอะไรนะ
หากว่าท่านเคยไผจะเถื่อดอกเขาว่าพื้นย่านนั่นแหล้ว
มันเห็นลูกน้อง
แขวมันก็ตัดแล้วแต่มันยังหอด มันหักกันเห็นคนแล้วมันเห่าคือได้หมา
เฮ้บึ้งก็ไปไม่เข่งเขาน่ะบึ้ง
กับข้าวอยู่ร้านแม่ค้านี่กินบ่เบิดดอกเนาะลายหมดเลย
มึงเฮ้ยไปไหนไปนอน
กับข้าวพวกนี้มันลายหมดแล้ว
ด้วย
ว้าวให้กูห่อกูนำเด้อห่อกูนำแน่มึงอะ
พูดไปนอนตารางเตียงพูดไปไหมแล้วจะกิน
ไปลูกยิวบ่
เออลูกยิ้วหาคน
<laughs>
ลูกอีเส้นน่ะผู้หนึง
ทำนั่งคือบ่กินข้าวหากินพ่อแม่
กินอะไรแก้ลำก้อนไปเดี๋ยวมันเปื่อย
เฮ้
คะ
โอ้แต่ไม่เห็นหน้านี่รู้สึกว่ามันหุ่นดีลงกว่าเก่าหน่อยหนึ่งนะหากเอ้ยเพ่งนั่นจอยลงนี่ได้เอ้ยเพ่งเนี่ย
เขาจอยเส้น
เออ
นักกว่าลายกว่ายืน
บนนะบ่เสือดอก
เอาอีหลี
โอ้ยเอายังมาเว้า
ของกินเขาเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆประตู
เอาซีบกันนะแต่การแบบสิบถือ
แม่นซะบ่
นั่นซิ่งในตลาดค่ะไม่ซิ่ง
ก็เรียกเพลงเจ้าน้ำหนักกว่าหลายกว่าอียิวอีก เออ
73
เจ้า 73 เจ้าน่ะ 73 ปอเอาแบ่งหอยดีกว่า
แบ่งได้กูแบ่งแต่เถอะบ่ทันเนาะ
ข่อยดีบ่ ข่อยนี่50 52 บ่
กูคือแบบมึง45
52 คัน
ใช่น่ะจอยหักนักเนาะ
คันถอดเสื้อผ้าออกประมาณ51นี่แหละ
เอ้าผู้เก่าแล้วบ่นั่นน่ะ เอออีหยังอะนะ
ฮะก๊อกซิน ไปทางก๊อกซิน
ใครบอกมึงนะ มีข้าวบ่
FC หลายคนบอก
ฮะ
อีหยังอีกได้ยังน่ะ
ไม่ได้น้ำแดง
ได้น้ำแดง เขา
ก๊อกซินหาพันกีบเพื่อ
เดี๋ยวเราจะกินเดี๋ยวเราจะกิน
ก็ขึ้นไปเท่านะไปดีดียังไม่เท่าเจ้า เจ้ายังดีพันกีบยังก็เป็นยังก็เจ็บแขน
พันกี่มันย่านเขาเหยียดเป็นนางคายเห็นดิ
เออ
แมวนางคายน่ะ
เออ
5,000 กีบ
ไปหาหมอก็ไปตัวทีบบ่หมอเศร้า
รู้จักอะไร
<laughs> เอาเราเจ็บแขนเราบ่
เจน
เรียนยามิ
เออ
นั่นเขานางคายนั่น
ลายเลยจ้า
กินหลายๆไหม
ลูกไป
ลูกไอ้แป๊ะ
กูจะแปลค่ะ
ไอ้แป๊ะน้องไอ้หว่างเนี่ย ฮะ
แป้จะได้อันนี้แป้ กูมันเออคนละแป้เนาะ
เออ
ทีละแป้ทีละแป้อ่ะอีแม่
บ่คนละแป๊ะ ไอ้แป๊ะยืดเด้ ลูกพอเผ็ดน่ะ
ต้องเอาจอยแล้วเนาะ
เนาะผมก็ไงเนาะแล้วคนนี้น้อย
โอ้ยไปหาถ่วงแต่หุ่นหมูแล้วเนาะมึง
ว่ากูสะออน สะออนก็จะจ่อยสะออนอย่างอื่น
ก็ห้ากระจ้างเถื่อเดียว
ตักใช้แม่ใส่ตัว
ลูกหลาน
โมเมนต์ว่าลงกันแม่ได้แม่ได้กินเบิร์ดอาย
เออ
แม่เนี่ยเดี๋ยวมาส่งค่ะแม่ได้ยันเนี่ยกินเบิร์ดแล้วมาส่งเบิ้ง
ห้องอะโลด ห้องเสียงดังโลดมันเจ้าของงานมันก็เสียงดังอยู่แล้ว
บ่ดังก็ได้พูดดังปุ๊บเดียวก็พอ
<laughs>
ผู้ใดนั่นมันเรียกเขาเขาไก่คือเขาจะได้ยินเสียง
กูนี่คนละโมงให้มึงนะเสียงมึงนะ
เอ็นพ่อคุณ ทำไมมันลูกพ่อพอดีนี่เลย เกิดได้ยังไงสำเร็จกูบ่ได้ตายเลยเนาะ
มึงดูพี่น้องแต่ยังหน่อยนะ
ยักความ
เขาเจ้าให้เอาอันไปให้คนนะพี่น้องอียิวเนี่ย <laughs> ว่าไม่เถอะเจ้าคือบ่ไปให้คน ฮะ พอดีเจ้าเขาจะเอาไปให้คนพอดีบ่ได้ด่าข่อยเนาะ
สิให้ไหมคงแม่บ่ได้ว่าว่าสิให้จักเทื่อ
บ่เออ
บ่เฮ็ด
ฮะ
ไผก็บ่มีลูกคูณแหละ
เออเดี๋ยวคุณ
ลูกคูณ
เฮ้ยมึงได้ไฟไว้ยัง
คูณก็อยู่ในกูควงก็อยู่กูพักสิกินกับตำมะรุ่ง
เฮ้ยมึงได้ไฟไว้ยัง
เอ้าไผไต่ไผเพ่งบ่ เพ่งไต่ไผ
มันดีดอกไม้มันปักไปเห็นมันใส่กัน นี่นะไปกินในใจอีหลาน่ะ
เพิ่งมีอยู่บ่เนาะ
เนี่ยแต่ลูกมันก็เถอะ เนี่ยลูกคนบ่ถึง
เนื้อตัวหนาน่ะโอ้แม่เนี่ย
รวมไว้เบิ่งไว้อย่าลูกบ่
เอออย่าลูกลูกบ่อิ่มได้หั่น
มันกินแต่มีแล้ว มันกินแต่ต้มปลา
มีในนี่คือจานเดียวอยู่
โอ้ยจานเดียวกับหัวจาน
บ่แล้วทางนี้บ่ถึง
เอาเข้ากลางเลย
เอาเข้ากลาง
ยังสดต้มปลาอยู่
โอ้ยหันไปปวดขาเลย อีแจวก็มาหันของหมอเฮียงไป
นั่งกันนั่งเจ้า
อีแก้ว
อีแจวนะแม่มาไหนเฮียงบอกว่า
มาวางเอาหมากได้แมวหมากได้
ตัวใดมาโควิดนะเฮ้ย
คนอื่นนั่งเต้นมันจะได้มานั่งเฮียงโควิดใช่ไป
บ่ มาโควิดไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึงไปแส่ไม่เท่าจะไปทางไหน
ตีจะมาใส่
อืม
พูดมันนอนอยู่เตียงพูด
หัวไปนอนอยู่พุ่น
มันใหญ่ทำได้เลยป่ะ
โอ้ยหล่อเด้
ฮะหรอ
เดี๋ยวเออมันมานะ
อู้สื่ออีกเนาะ
บ่ให้มาใกล้มันชูนตีน
มาคนน่ะบักชิโร่บักขาวดำบักโควิดบักปาโดบักนุ้งนิง
โอ้สื่ออะไรกันนี่น้ำหนึ่งบ่มาอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็อีบักอีดำหนึ่ง ลูกไส้นะฮะลูกสาวคนหนึ่ง
เออ